สงกรานต์ เวียนมาอีกปี เราเพิ่งเฉลิมฉลองปีใหม่กันไปแป๊บๆนี่เอง สวัสดีชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎ มันมีดาว เคลื่อนไปเรื่อยๆ ชีวิตของมนุษย์ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา ในวันที่เราเกิด มันคือผลสรุป การกระทำจาก อดีตชาติชาติล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นเรา แล้วมันจะผลัก เป็นตัวผลัก ดันให้ชีวิตของเราเป็นไปตามดวงดาว จากพื้นชะตา ฝืนดาวได้หรือไม่ เราจะต้องมองว่าประโยชน์ ที่เราได้รับอันดับแรกในการที่บรรพบุรุษครูบาอาจารย์มนุษย์ก่อนหน้าเราสร้างกฎเกณฑ์ในการพยากรณ์มาไว้ให้ มันไปเชื่อมโยงกับหลักศาสนาพุทธว่า ในโลกนี้ค่ะมันไม่มีอะไรที่จริงแท้แน่นอน ถ้าอยากจะ ไม่อยากอยู่กับความรัก ไม่อยากอยู่กับความทุกข์ สุขไปมันก็เท่านั้นคือไปนิพพานอย่างเดียว แต่การไปนิพพานมันยาก เพราะแต่ละวัน เราสร้างกรรมทางกายวาจาใจ หนักเบาแต่ละคนก็แตกต่างเรื่องราวกันไป แต่มันจัดหมวดหมู่ได้ก็อย่างเช่นทางกายไหมทางวาจาไหมหรือทางใจไหม บางคนพูดดีแต่ใจรอเชือดเราอยู่ก็มาก บางคนเข้ามาหาเราอุ้ยทำให้เราไว้เนื้อเชื่อใจสุดท้าย กลายเป็นคนที่เอามีดฟันเราก็เยอะหลายท่านก็คงจะประสบเหตุมาแล้ว บางคนโอ้โหคือจริงๆเขาแค่มาล้วงความลับจากเราเท่านั้นเอง อยู่เป็นเพื่อนเรามาห้าปีสิบปี หรือบางคนคบกันใหม่ๆเนี่ยโอ้ยพูดจาดีกับเราเหลือเกิน แต่สุดท้ายแล้วหรือบางทีช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เพื่อที่เขาจะบอกว่าเรา เขามีบุญคุณกับเรา หรือ เธอได้ดีได้ดีก็เพราะฉัน เป็นการทวงบุญคุณอีกทีหนึ่ง ดังนั้นพื้นดวงชะตาสำหรับดิฉันสำคัญที่สุด บางท่านถามมา แค่ดาวตัวหนึ่ง ดิฉันจะไปตอบได้ยังไงดิฉันเป็นคนที่ต้องมอง มองให้ครบทั้งมุม อย่างหลักจิตวิทยาตัวหนึ่งเราเรียกว่ามุมมองของเกสตัล เกสตัลนี่คือองค์รวมทั้งหมด ซึ่งดิฉันจะต้องเห็นดวงคุณทั้งหมดในสูตรของดิฉัน คำว่าสูตรของดิฉันก็คือดิฉันศึกษาสูตร ศึกษาวิชาการ ศึกษาองค์ความรู้แบบนี้มา หลายท่านก็ไปศึกษาอีกแบบหนึ่งมา แต่เผอิญความโชคดีของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ในการที่ดาวตัวหนึ่งขยับก็คือดาวศุกร์ขยับค่ะ เข้าสู่ราศีที่โดดเด่น ราศีมีน ธาตุน้ำ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เข้าธาตุน้ำ ตำแหน่งที่ใหญ่ ใหญ่ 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 ใหญ่มาก ดาวศุกร์คือความรัก ความสุข สันติภาพ ความร่มรื่น ความชุ่มชื่นเบิกบานหัวใจ เป็นดาวแห่งส่งเสริมให้คนเรามีความสุขทางโลก ทุกอย่าง อาหารการกิน การเที่ยวเล่น การดื่ม การได้เครื่องผ้าแพรไหม หรือแพรพันที่มันเป็นเพชรเป็นทองเต็มตัว หรือไม่ได้เครื่องประดับ หรือสถานที่ที่มันหรูหราอู่อาฟู่ฟ้า หรือแม้แต่โรงแรม โรงนวด ร้านเสริมสวย ก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ เกิดความฟู่ฟ้าบางสิ่งบางอย่าง แล้วดาวศุกร์ของท่านมาจากเรือนภพที่ดีทั้งสองเรือนภพ ไม่ว่าเรือนภพทางโชค โอกาส ไม่ว่าจะเป็นเรือนภพพันธุ ทรัพย์ ก้อนใหญ่ๆ ความสะดวกสบาย หน้าที่การงาน ห้องนอน ห้องส่วนตัว หรืออุปกรณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นเครื่องใช้สำนักงาน ที่เป็นเครื่องส่วนตัวที่คุณจะได้รับ จะย้ายงาน จะย้ายโต๊ะทำงาน จะย้ายที่ทำงาน จะย้ายห้องนอน จะได้ผ้าปูที่นอนใหม่ เครื่องนอนใหม่ จัดแต่งโต๊ะให้ถูกฮวงจุ้ย จัดบ้านให้ถูกนู่นนี่นั่น ทำความสะอาดตกแต่งบ้านในเทศกาลสงกรานต์ ก็เกิด หรือบางท่านไปกินเล่นเที่ยวในสถานที่หรูหราฟู่ฟ้า หรือแม้แต่ดาวศุกร์ในเมื่อมันเป็นดาวความรักความสุขของดวงเมืองดวงโลก คุณก็จะเกิดโชคในสิ่งที่จะส่งเสริมให้คุณเกิดความสุขค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พื้นวาสนาของแต่ละคนที่มาจากวันเกิดเราไม่เท่ากัน มันมีเบื้องหน้าและเบื้องลึก เบื้องหลัง เบื้องขวา เบื้องซ้าย เบื้องบน เบื้องขวา เบื้องล่าง เหมือนที่ดิฉันบอก สูตรใครสูตรมัน การอ่านดาว แต่ในเมื่อดาวจรมันเป็นดาวแห่งความรักความสุขเข้าสู่ในเรือนภพที่ดี บางท่านอาจจะขึ้นบ้านใหม่ได้บ้านใหม่ กู้เงินอนุมัติผ่าน ดาวศุกร์มันคือการเงินมันคือดาวแห่งธนาคาร กู้เงิน ธนาคารอนุมัติปั๊มคุณได้บ้านใหม่ คุณได้รถใหม่สินเชื่อคุณผ่าน หรือจะเอาบ้านเอารถไปรีไฟแนนซ์ปึ้งเกิดความสุข เอ้ยเราโล่งแล้ว มันก็เป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่างสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในครึ่งเดือนแรกของเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าบอกว่าไปเที่ยวสงกรานต์ โอ้โห ก็คงจะฟู่ฟ้านะคะ ก็คงจะมีความสนุกสนานเต็มที่เบิกบานสำเริงสำราญหฤทัยพอสมควร แล้วดาวการเงินการทองของคุณก็เข้าสู่สภาวะที่อาจจะมีความสิ้นเปลือง ไม่ต้องให้หมอดูดู มันเป็นเทศกาลสงกรานต์มันสิ้นเปลืองกันทุกคน จะหมดมากหมดน้อยเท่านั้นเอง หรือบางคนกินเล่นเที่ยวเล่นมากโน่นนี่นั่นก็กู้ก็ขอก็ยืมก็อาจจะผ่านนะคะ ก็อาจจะผ่าน แล้วความโชคดีของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนภพที่สิบเอ็ด เดี๋ยวจะออกคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายทีหลังนะคะ อันนี้ขอทำนายในเดือนครึ่งเดือนแรกของเมษายนไปก่อน ก็ถือว่าอยู่ในข่ายบวกนะคะ อยู่ในข่ายดีพอสมควร การที่เหมือนที่ฉันบอกว่าครั้งที่แล้ว การที่ดาวเกตกับดาวราหูเป็นดาวที่เคยเป็นตัวเดียวกันร่างเดียวกันมา แล้วก็อยู่ตรงนี้ดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยค่ะ ดาวศุกร์เข้ามาอย่างน้อยอะค่ะ มันเป็นเรื่องของทำให้การตื่นตัวในเรื่องของความสุขทางโลกมันถูก จะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยบูมมาก แต่ถ้ามันอยู่ตัวเดียว คุณก็คงจะสำเร็จสมประสงค์สมความปรารถนาตามคำทำนายที่ดิฉันกล่าวไป แต่เผอิญมันมีดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จอนเจอดาวศุกร์มันจะเป็นในเรื่องของการสิ้นเปลือง ในเรื่องของการเผาผลาญ หรือถ้าใครมีรักมากกว่าหนึ่งก็ระวังนะคะ ระวัง ส่วนการเงินการทองมันก็คงจะมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วล่ะ เพราะมันตกสงกรานต์ ทุกคนก็คงจะกลับบ้านกลับช่อง หรือไม่ก็จะกินเล่นเที่ยวนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เดินทางไปไหน เราก็ยังกินเล่นเที่ยว หรือแม้แต่การทำบุญภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ แต่อย่างน้อยสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันมีโอกาสไหมที่จะเกิดโชค บอกเลยว่า ดาวประจำตัวของคุณในวันหวยออกอ่ะมันไม่โดดเด่น นะคะมันไม่โดดเด่น เรา อาจจะหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์ ค่าใช้จ่ายมากเป็นเงาตามตัวแน่นอนคนเกิดวันอาทิตย์ขอให้ระวังหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพราะดาวเจ้ากรรมนายเวรท่านท่านตำแหน่งแรงอาจจะมี ความสิ้นเปลืองสิ้นสิ้นเปลืองเกิดขึ้นมากหรือมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมากคนเกิดวันจันทร์โชคดีค่ะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยค่ะมันจะมีความสำเร็จในค่อนข้างสูงเลยถ้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครหรือไม่ก็ถ้าพื้นดวงส่วนตัวท่านดีถูกหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนได้ คนเกิดวันอังคาร งานจะเป็นเงินเงินจะเป็นงานบันดาลสุขก็เรียกว่ายิ่งถ้าใครค้าขายส่วนตัวก็คงอาจจะไม่ได้เที่ยวสงกรานต์เอาเงินก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นชาวอังคารคนเกิดวันพุธ กลางวัน ถ้าบอกว่าแบงก์อนุมัติเงินกู้ไหมยืมแบงก์ซื้อรถซื้อบ้านซื้อจักรยานไหมก็คงจะผ่านในในในสิ่งที่ปรารถนาค่อนข้างสูง คนเกิดวันพฤหัสบดีก็จะมีบุญเก่าบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อให้ชีวิตช่วงนี้ค่ะค่อนข้างจะแฮปปี้แล้วก็ชีวิตก็จะเดินหน้าในระดับที่สูงก็ขอให้ถูกหวยนะคะคนเกิดวัน ศุกร์คนเกิดวันศุกร์เนี่ยค่ะก็กินเล่นเที่ยวหนักเลยคนเกิดวันศุกร์เนี่ยพื้นเดิมเป็นสายทานบารมีเมตตาบารมีค่อนข้างสูงแล้วดาวประจำตัวของคุณหลุดออกจากที่ร้ายๆเข้าสู่ตำแหน่งดีมากนะคะตำแหน่งดีมากก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ชีวิตนี้ค่ะแบบรุ่งโรจน์พอสมควรคนเกิดวันเสาร์นี่คือคนที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินการทองหรืออาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างที่ไม่นึกไม่ฝันเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่การค้าขายบางสิ่งบางอย่างใครที่เป็นค้าขายอยู่ก็คงจะเงินเข้าพอสมควรนะคะคนเกิดวันพุธราหูพุธราหูดาว ประจำชีวิตของคุณออกจากเรือนที่เสียแล้วเข้าสู่ในที่ดี ชีวิตของคุณก็จะกระเตื้องขึ้นอย่างสูงเลย ถือว่าสูงเลยละค่ะในช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด คำทำนายก็ขอให้เป็นด้านบวกสำหรับทุกท่านนะคะ ก่อนจากกัน บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบกล่าวว่าการสร้างกุศลนั้นให้ตั้งใจกระทำเพื่อพัฒนาจิต อย่าทำกุศลเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศอย่าทำกุศลเพื่อเอาหน้าเอาตาทำความดีให้บริสุทธิ์จงมีศรัทธาในความดีแล้วทำไปทำความดีเพื่อความดีเพราะว่าความดีนั้นสูงค่ายิ่งแล้วจะทำความดีเพื่อไปแลกของที่มีราคาต่ำกว่ากระนั้นหรือจะศรัทธาในความดีแล้วความดีจงศรัทธาในความดีแล้วความดีจะอุ้มชูเราอย่างอัศจรรย์ ธรรมะย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรมขอเพียงแต่ว่าทำให้จริงทำจริงให้ของจริงทำจริงได้ของจริงทำเล่นได้ของเล่นธรรมะของพระพุทธเจ้าสามารถท้าพิสูจน์ได้ทุกกาลสมัย ขอเพียงให้เรามีศรัทธาจริงแล้วทำให้จริงประพฤติธรรมเพื่อทำอย่าเพื่ออย่างอื่น พระพุทธเจ้าท่านสอน ก็ท่านไม่ได้เขียนหรอก ก็คือ ถัดถัดถัดมาก็เรียบเรียงกันออกมาเป็นหนังสือเป็นตำรารวบรวมไว้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี แต่เราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง เพราะมนุษย์มนุษย์เรา ถ้าถามว่า มันก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปเราเป็นสัตว์ที่อยู่ใน ใน วงเวียนว่ายตายเกิด นะคะมีสุขมีทุกข์มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของชีวิตมีความไม่รู้ มีชาติมีมรณะมีสลายตนะอะไรก็ได้ที่มาจากสิ่งหนึ่งแล้วมาสู่สิ่งหนึ่ง เราจึงมาเราเป็นเราในทุกวันนี้แต่ถ้าถามว่าจะตัดกรรมได้อย่างไรก็คือ มันพูดยากมากการตัดกรรมนะคะเหมือนดวงเราเช่นกันหนูจะตัดทุกข์ หนูจะตัดหนี้ หนูจะตัดความชั่วร้ายในชีวิตหนูขณะนี้อย่างไร มันจึงเกิด กุศโลบาย จากคนด้วยกันเอง มันจึงเกิดกุศโลบายเพื่อทำให้คุณคลายทุกข์ตามที่คุณต้องการแต่เขาเอากุศโลบายอะไรมาแลกเปลี่ยน ทำให้คุณนะคะคลายทุกข์พระพุทธเจ้าบอกว่า ทุกข์ก็ต้องเรียนรู้ทุกข์แล้วก็หาวิธีดับทุกข์ โดยใช้มรรคมีองค์แปดคือสัมมาความถูกต้องนะคะ ความคิดเห็นที่ถูกต้องการงานถูกต้องอาชีพถูกต้องสมาธิถูกต้อง วาจาถูกต้องแต่มนุษย์เราอะค่ะมันก็ขนาดศีลห้า เรายังปฏิบัติกันไม่ครบเลย ขาดข้อหนึ่งมั่งสองข้อมั่งสามข้อมั่งก็แล้วแต่ การกระทำของแต่ละบุคคลว่าเราจะขาดกันกี่ข้อศีลที่ผิดง่ายกันที่สุดแล้วมีโอกาสผิดทุกวัน ผิดทุกช่วงนะขณะที่เผลอก็คือผิดศีลข้อสี่กัน โดยเฉพาะหมอดูเนี่ยค่ะไปยุ่งกรรมชาวบ้านนี่ ก็หนัก อาชีพหมอดูเป็นอาชีพที่สร้างกรรมหนักได้มากมายก่ายกอง แต่ดิฉันก็เป็นหมอดูแล้วก็เงินยังชีพก็ได้มาจากหมอดู ถามว่าเลิกได้ไหม ในในในสิ่งที่ดิฉันบอกว่าไม่ดีดิฉันยังเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยถ้ามันให้คำตอบชีวิตผู้คนได้เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างสูตร <coughs> การทำนายของดิฉันมักจะอยากจะให้ผู้คนเข้าใจบางสิ่งบางอย่างจากพื้นดวงชะตา แต่ก็เหมือนที่บอกว่ามันมีกุศโลบายบางสิ่งบางอย่างที่ทับถมอยู่ในเมืองไทยเราอะค่ะเยอะแยะไปหมดเลย สูตรที่ดิฉันใช้มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ใช้สูตรสูตรแบบนั้น ก็เป็นเพียงการอ่านดวงเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจพื้นชะตาพื้นฐานชะตาชีวิตตนเอง บางคนเหมือนบัวที่กำลังจะพ้นน้ำ พูดไม่กี่คำก็ก็เข้าใจชีวิตบางท่านพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่เข้าใจก็มีมาก ดังนั้น ฝากให้ทุกท่าน การที่ดวงของเราเป็นอย่างไร ดาวจากวันเกิดสำคัญที่สุด ถ้าบอกว่าดาวศุกร์ มากำลังจะสร้างความสุขให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ อันดับแรก อยู่ที่พื้นดวงของเราด้วยนะคะ แล้วจะสุขมากสุขน้อยก็อยู่ที่พื้นชะตาวาสนาของแต่ละบุคคลเป็นหลักแต่อย่างไรเสีย สงกรานต์ขอให้ทุกท่านมีความสุขเดินทางไปไหนมาไหนขอให้กลับถึงที่โดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะคะ